มาดูครับหัวรถจักร คิว เอส วาย นะครับวันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายเลขอะไรนะครับ ห้าสองศูนย์สี่นะครับ โอ้วันนี้วิ่งเร็วด้วยครับ มาแล้วครับ คิว เอส วาย นะครับหมายเลขห้าสองศูนย์หนึ่งนะครับ โอ้โหใหญ่โตครับสูงมากเลยนะครับ เข้ากันเลยนะครับกับ ทักษิณารัตน์นะครับ มี นี่นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้ชมขบวน สามเจ็ดอีกหนึ่งขบวนนะครับที่ใช้หัวรถจักร คิว เอส วาย ทำขบวนมานะครับ อ่าออกแล้วนะครับ พอยืนอยู่ใกล้นี่โอ้โหสูงใหญ่จริงๆครับ วันนี้ก็มีน้องเฟนเดอร์มาด้วยนะครับ โอ้เล่นเครื่องควันดำเหมือนกันนะครับ ก็ลืมบอกไปนะครับด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่สามหนึ่งก็ ต้นทางกรุงเทพนะครับไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ เมื่อกี้เข้าจอดที่ราชบุรีก็ล่าช้าอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ห้าสองศูนย์แปดนะครับมาไม่ซ้ำอีกแล้วนะครับ เนี่ยครับมาไม่ซ้ำอีกแล้วนะครับห้าสองศูนย์หกนะครับ โอ้นี้จอด มาไกลเลยนะครับ วันนี้ก็มีผู้โดยสารขึ้นลงเยอะนะครับที่ราชบุรีนะ น้ำมันก็เหลืออยู่เยอะนะครับ เพิ่งยุบไปนิดเดียวเองนะ อ้าวไฟติดข้างเดียวไปแล้วนะครับ โอ้ไฟสว่างจริงครับ เมื่อกี้ขบวนสามหนึ่งได้ ห้าสองศูนย์เจ็ดทำขบวนไปนะครับ คิว เอส วาย นะครับหมายเลขห้าสองหนึ่งศูนย์นะครับ กรุงเทพประดังเบซาสุไหงโกลกนะครับ มาแล้วครับ คิว เอส วาย นะครับหมายเลขห้าสองศูนย์เจ็ดนะครับ โอ้นิ่มเลยนะครับ สูงใหญ่จริงๆนะครับ ก็ดูแล้วก็เหมาะสมกับ ทักษิณารัตน์นะครับหัวรถจักรรุ่นนี้ ก็ได้ข่าวนะครับว่าสิ้นเดือนนี้นะครับ จะมาถึงประเทศไทยอีกสิบห้าคันนะครับ ผู้โดยสารน้อยนะครับวันนี้ ชั้นหนึ่งนะครับปิดท้ายนะครับ ห้าสองหนึ่งหนึ่งนะครับ วันนี้กระบวนสามเจ็ดผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะนะครับ อ๋อหัวโปรดของผมนะครับห้าสองหนึ่งศูนย์นะครับ มาเจอกันอีกจนได้นะครับแม่มาทุกวันเลยนะครับ มอบเข้าให้นะครับ ห้าสองหนึ่งสามนะครับเออหัวนี้ผมยังไม่เคยถ่ายนะครับ โอ้โหฟังเสียงรางครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จากกันไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ